อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามมวยปล้ำผมต่อตอร์ปิโด เป็นพิธีกรส่วนเจ้าหมีเออเดี๋ยว
อะไรฮะทำไม
แกไม่ใช่พิธีกรไม่ใช่หรอฮะ แกเป็นกรรมการเนี่ยแกมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ฉันไม่ใช่พิธีกรแล้วแกเป็นอะไรพิธีกรรมเหรอฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
นี่
นี่
หน้าที่ของแกเนี่ยเป็นกรรมการ
ฉันฉันหน้าที่พูดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอ นี่แกต้องมาแนะนำตัวตรงนี้สิ
ใช่ โอ้ Lady and gentlemen โอปกำลังสตา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร์โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่ละ
โอ้
ช่วยให้เกียรติหน้ากากเสือที่รออยู่ตรงนี้ด้วย
รอจนเมื่อยแล้วเนี่ย
อะไร แล้วแกหน้ากากอะไรหน้ากากหมาเหรออันนี้หน้ากากผี
โอ้นั่น
อันนี้อะ
หน้ากากผีบ้าอะไรฉันเลดี้แกนดี้อ่ะ
ฮะ
เปิดตัวได้ยังอ่ะยืนจนเมื่อยนะข้างบนมันหนาวนะรู้เปล่า
แกก็เปิดดิกระโดดลงไปเลยวันนี้แล้วแล้ว
โอ้โหดูท่าเขาหน้ากาก
โอ้โห
ฉันคือหน้ากากเสือสังเวียนนี้ไม่มีมิตรหรือศัตรูมีแค่เหยื่อกับผู้ล่าว่าแล้วก็เปิดก่อนได้เปรียบ
เสือ อ๋อ
ไอ้บ้า
อ้าว
มานี่จับเลยโดนท่านี้หน่อยไม่พูดพร่ำทำเพลง
อ้าวมานี่ โอ้โห
โอ้ยมาถึงกับเพชรกีเลย
เอาไปเลย
ใจเป็นที่กี้ด้วยเนี่ยไหนไหนลุกลุกได้ไหมฮะ
เหรอไอ้บ้าโอ้โห จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาเหรอเอาเหรอ
ไหนไหน ยังไงยังไง
โอ้ยยายโดนซูเพกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเหรอนี่ จาก
โอ้โหเดี๋ยว
เอาเก้าอี้ฟาดซ้ำ
ดูเดือดมากๆ
นับหนึ่ง
โอ้ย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 
สอง
ยัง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 
โอ้ยมันยอมไม่ยอมไม่ยอมเหรอ
ไม่ไม่ยอมไม่ยอม
ยังยังไม่ยอมฉันไม่ยอม
ไม่
มันไม่
ง่ายๆหรอก
ยอมใช่ไหมโอ้
ยอมครับมันไม่
มา
ย
ยอมมันไม่ยอม
โอ้โห
โอ้ย
เพลงเอามา
แกนี่ก็ไม่ยอมนะครับ
มาดิโดนท่านี้
โอ้หน้ากากเสือโหด
อยู่
ยังไง
มาก
เฉยๆอยู่เฉยๆตรงนั้นอยู่เฉยๆตรงนั้นเลย
ยังไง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  กูใช้ใช้
เออ ตีเรา
โอ้โห
เอาอีกเอาอีก
ดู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 
ตีเรา
นี่
โอ้ยขาฉัน
จากนั้นโดนท่านี้เข้าไปหน่อยเออ
เฮ้ยกรรมการกรรมการนับเร็ว
ว่าอะไรเนี่ยฮะกรรมการนับแล้วกรรมการนับหนึ่งสอง
แกแหละกรรมการ
สามโอ้โห
โอ้ยกรรมการกรรมการช้ามากกรรมการ
ฉัน เอาเอาเฮ้ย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 
เอาเดี๋ยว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 
ตีเรา
เดี๋ยว
เฮ้ย
กรรมการ
เดี๋ยว
เอา
อะไรคนภาคคนภาคภาค
คำนี้โอ้ได้ได้
เดี๋ยวฉันเกี่ยวอะไรเล่า
ช้าเอาเก้าอี้ไปโอ้ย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 ดี
นี่ มันมั่วหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใจเย็น
ไม่ โอ้โหโอ้โห
ไอ้
อ่ะ
แมวน้อยมาดิไอ้
เหมียวเหมียว
นี่ครับ
ปีศาจสี
เหมียวเหมียว
ชุลมุนสุดๆ
เหลือง
เหมียว
เลยนะครับดูโอ้โห
เหมียวเหมียวเหมียว
โอ้
หนีไปไหน
กรรมการเหรอฮะ
มามาหนี
มารัวๆเลย
โอ้ย
เจอแมนซูเพก
โอ้ย
นี่แน่
เลย
นี่แน่เราลากมันมาเร็ว
ไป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 
เร็วเร็วเร็วลากลาก
นี่เจ้าเบ๋
ไปลุกลุกนะไปไป
อะไรฮะ
เจ้าเสือเนี่ยหน้ากากเสือมันต้องเป็นพระเอกไม่ใช่หรอ
มันเป็นพระเอกอะไรต่อยหน้ามันก่อนนี่เนี่ยนี่แกเจอ
พระเอกเปิดก่อนค่อยคุยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกเจอท่าไม้ตายฉันแน่บอกเลย
เฉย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 
อ่ะ
นี่เราเอาเลยเมเอาเลยจังหวะนี้
ไหนไหนไหนดูท่าดูท่าเจ้าหมีดูท่าเจ้าหมี
จังหวะนี้
แกเจอท่าไม้ตายฉันแน่นี่
โอ้โห
สเวนทันบอม
นี่เล
โอ้โห
ยไป
โอ้โหสองทีด้วย
หมด นี่เลย
อ๋อฉันว่านะหน้ากากเสือเนี่ยยังเบียวไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปเบียวกันอีกเกมดีกว่าปะ
มวยถูกคู่คนดูถูกใจอย่าบอกเลยคู่เนี้ย
มาดีกว่าเรามาเบียวกันนะครับเพิ่มเฮ้ยจึ๊บ
มาเบี้ยวหรือมาเบี้ยว
เก็บผลไม้ก่อนนี่ครับผลไม้ของเราชึบ
ผลไม้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เพิ่มพลังงานให้แข็งแกร่งมากขึ้นแต่ว่าเราต้องใส่ให้ถูกตัวนะ
ใช่เป้าผลไม้มันได้วิตามิน
<laughs> ฉันคือผลปีศาจฉันจะหาผลยางยืด
แกไม่ได้ผลปีศาจอะแกปีศาจ
เอาเหรอปีศาจ <laughs> ตัวนี้สายเวท
ใส่เวทอะไรตัวนี้ไม่ได้ใส่เวท
แทง แทงสายเวทนะครับ
ตัวนี้ไสยศาสตร์
<laughs>
เช่นสมุไร
นี่แกเจอตัวนี้ก่อนมาล่ะด็อกเตอร์บันโด
ไม่แก้ให้เลยอ่ะดูดิ บอกซามูไรไม่บอกนินจา
<laughs> นี่คือจริงจังกันมากเลยเหรอเนี่ยฮะ
บอกเลยรอบนี้ไม่มีต่ออยู่เขาบอกเลย
เออ มาแล้วมาแล้วขอเลือกก่อนอยากได้เงินช่วงแรกอ่ะอ่ะนี่รับแต้มดีกว่ารับแต้มสูบเอ่อได้ทองด้วยนี่คือนักมวยปล้ำของฉันด็อกเตอร์มันโดสองตัวแล้วขายดีกว่าอ่ะขายไปซาย่าไม่น่าใช้
ไสยศาสตร์
นะโม
โอ้โหหมดมาเลย
เออฉันมีนากับโคบุโกะโอเคใช้
มีนาขายเท่าไหร่ไร่ละเท่าไหร่
คนละไล่กันจบ
มีอีกไร่หนึ่ง
ไล่ไหน
ไล่ไล่
ไล่ใหญ่
ไล่แกไปไกล
<laughs> ไล่ฉันเลยเหรอ
โอ้โห
ลูเซียสไม่เอาลูเซียสไม่เอานี่ไม่เอาเราจะเป็นทีมนักมวยปล้ำนะครับโอ้ไม่ตอนนี้ผมเลเวลสี่เอาตัวละครลงได้อีกนาลงไปจุบมาทำไร่ทำนาแป๊บ
ทำไรทำนา
โอเคขาดคนไทยไม่เอาแกนนี่ไป
แกเรียไถเจ้าบอดี
เจอใครอ่ะ
เจอใครไม่รู้นะครับไม่ยังไม่ได้เจอเจ้าบีนะครับกับแกรดี้คุบอดีเลย
โห แล้ว แล้วพี่ต่อมีแค่สามตัวเนี่ยครับพี่พี่จะสู้มันได้ไหมครับ
โอ้ไหวอยู่แล้วนักมวยปล้ำของฉันดูเอาเก้าอี้ตบนี่ทุบไปอีกโอ้โหกระโดดทุบ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเก้าอี้ตบด้วยอ่ะดูดิ
ไม่ธรรมดา
พี่ก็โหดเกิน
ฟาวอ่ะกะฟาวอ่ะฟาวฟาวฟาวปรับแพ้
ฟา
ใช่
ปรับแพ้
ฟาวอะไร
แพ้ฟาวแพ้ฟา
ฟาว
เดี๋ยว
ว
ฟาวฟาวฟาวแพ้
ขี้โกง
เขาไม่ใช่
ฟาวไปเลย
ขี้โกง
เก้าอี้
โกงอ่ะใช้เก้าอี้ตบอ่ะ
อะไรอ่ะมันไม่ผิดกติกาดิใช้เก้าอี้ตบ
ไม่ผิดอะไรเขาใช้มือแกใช้เก้าอี้ใช้อาวุธอ่ะฟาวครับฟาวไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านฟาว
เดี๋ยว
แพ้แพ้เลย
ว่านะปึ๊บ
ใช่เอาแทงไว้ข้างหน้าจะเอาไว้ข้างหลังทำไม
นี่อ่ะนี่แทงสามตัวเลยแล้วก็เอานาไว้ด้านหลังสายโจมตี
อ่าเอานาไว้ด้านหลัง
ใช่
เอาถนนไว้ตรงไหนอ่ะ
คนละอันกันนี่ตัวเท่ากันมาดูกันว่าใครจะชนะทุกคน
ตัวเท่ากันแต่คนไม่เท่ากันนะครับ
ฮึบโอ้โหโอ้โหเป็นไง
โอ้โหมาลุมมาตุ้มกันเลยโอ้โห
ชกนี่
โอ้โหฝั่งนั้นมีเจ็ตฝั่งนั้นมีเจ็ตฝั่งนี้มีมอนโดยังไง
นี่ เอา
โอ้โ
เจ็ตทุบ
โอ
ห
ไปแล้วมอนโดห้งายท้อง
ไม่
เอาเร็วหนีก่อนเร็วหนีก่ อนนะหนีก่อนอ้าว
หนีหนีนี่โอ้เรียบร้อยไปทำนาปังซะไปแก
ไม่หน้ากากมวยปล้ำของฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสะสมตระกูลหมี
แกนี่แกนี่มันหยิบมีดไปมันหยิบกระทาม่วงไป
นี่ ฉันเอาแทงแล้วกัน
เอาละเอาละ
โอ้
ฉันเอาแทงแล้วกัน
โหพี่ต่อเอาแทงครับเหลือให้บ้างดิ
นี่ฉันเป็นลิงลิงขโมยเร็ว
โอ้โห
อุ้ยเจอใครเนี่ยเจอใครครับเนี่ย้ผมผมเจอใครครับเนี่ยมานี่เลยมานี่นักมวยปั้มหมานี่
โอ เจอบอดี้
นักมวยปั้มนักมวยปั้มแล้วไงอ่ะสู้
เจอ
นักมวยปั้มแถวหน้าด้วยครับ
สิพี่ต่อสู้มัน
โอ้แถวหน้านี่เดี๋ยวเจอดา
พี่ต่อสู้มัน
โอ้
เลียสดาเลียสนี่โดดสับนี่นี่นี่
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหโหดจังครับ
นี่โดดสับเข้าไปสับเข้าไป
โหดจังครับ
โอ้โห
นักมวยนักมวยปั้มเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยได้ไงอ่ะพี่ต่อ
เดี๋ยวมันลอยลอยไปไหนละลอยไปไหนแล้ว
พี่ต่อเนี่ยเราต้องล้างแค้นนะ
ใช่ไว้คราวหน้าไว้คราวหน้าเจอกัน
เออเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อน้เดี๋ยวก่อน
ได
โอ้แกนี่
โอ้ยเจอแกนนี่ว่ะเฮ้ย
อ้าวสวัสดีเจ้าต่อตอร์ปิโด
เอาเจอกัน
มามา
เอาแล้วเอา
นี่ไหนๆใคร
อ่าดู
แล้วรังแก
จะอยู่ใครจะไป
ซิว่าฉันจะชนะใครสักคนไหมเนี่ยฮะ
คนเก่ง
ฮะ
อ่ะลองดูลองดูว่าแกชนะเปล่าแต่ว่าฉันว่าแกน่าจะชนะอยู่นะ
จะชนะไหมเนี่ยแกเนี่ย เฮ้ยแกสู้ได้นะน่ะแกสู้ได้นะน่ะ
ใช่แกยังพอไหวอยู่
ไม่หมายถึงแกนี่แกสู้ได้
เอ้าเหรอเอ้าตายแล้วฉันสู้ได้เฉยเลยเมื่อกี้ฉันแพ้มาตลอดเลยนะเนี่ย
อย่าไปยอมดิต่ออย่าไป
อย่าไป
ไม
ยอม
ยอม
่
โอ้
ไอ้ โน่นี่แน่นี่แน่ลุมเย่
โน่อะไรล่ะแกชนะ
เหมือนแกสับสนสักอย่างแกนี่
<laughs> ฉันชนะ <laughs> ฉันแก่แล้วไง
เออเก็บ item ก่อนเก็บ item ระหว่างนี้เราต้องสะสม item ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเราค่อยรวม item ทีหลังนะครับเราต้องหาตัวละครที่ถูกใจก่อนมาเก็บเก็บเก็บเจ้าลิงไปเก็บเฮ้ยมาแล้วมันโด นี่รวมร่างโอ้โหสองดาวนะครับนี่นักมวยปั้มสุดเท่ของฉันอันนี้ขายเออรักไม่เอาโอเคหุยได้นายอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันเริ่มได้ตัวละครเยอะขึ้นแล้วว่าพวกเรา
เดี๋ยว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 พี่
หลังไม่ดีแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ต่อ
มายางยางยังไม่แสดงผลเดี๋ยวรอช่วงท้ายๆเกม
ยังใช่เปล่า
โอ้โหสาย late game นี่หว่า
อื
สาย late game สาย
ม
late game
โอ้โห
โอ้
สาย late คือตอนนี้ที่โหลละสาย late
เลดเลดเลดนี่คือแบบ
เดี๋ยว เชื่อไหมล่ะมันโหลได้แป๊บเดียวแต่มันก็ดีดขึ้นมาเราก็โดนมันตบ
จริง
นี่โอเครับเงินดีกว่าวิธีการร่ำรวยอ่ะบวกมาใส่ไปเลยแล้วก็ power snack
เอา
มาเลย
เอาเจอใครอะครับเอา
เอาศึกแห่งศักดิ์ศรี
ใช่
พี่ครับ
ศึกคู่แข่ง
พี่จะเอาเหรอครับดูเลือดผม
มาดิ
โอ้โหโอ้โหเลือดเลือดเขาเหนียวมาก
นี่พี่ดูเลือดผมก่อน
โอ้โห
นี่เอาไงอะ
เลือดจะเยอะไปไหนเนี่ย
บาร์โค้ดเหรอพี่
ก็เยอะสิครับ
โอ้โห ตีเข้าไหมเนี่ย
ฮะพี่เข้าไหมอะ
ตายตาย
ตี
นี่
ตาย
ไม่เข้าแล้วเนี่ย
ผมมี
โอ้
ผมมีมะเร็งด้วยนะพี่
ย
โอ้โห
มียาสู้เหรอ
มะเร็งผมโหดนะครับใช่ผมสายมะเร็งครับพี่
อ่ารอรีตอนท้ายก่อนตอนนี้เลเวลห้าขออัพก่อนเป็นเลเวลหกเฮ้ยมาแล้วมันโดขอดูตัวละครก่อนมันโดมาอีกแล้วโอเคตอนนี้อยากได้เชนอีกตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยเชนนี่ไงเจอแล้วปึ๊บโอเค
โอ้ยแย่ละแย่ละมัน up level สองละ
สองดาว ดี โคบุโกะสองดาวสองตัวแล้ว ลองดูดิว่าไหวไหมตีมันตีมันเออตีทาทุ่มทาทุ่มหน้ากากเออเอาไป combo กัน ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยมันมีโล่มันมีโล่กันอุ้ยฮิวอีกโอ้โห อีกนิดเดียว
เอาล่ะได้เวลาแข่งแย่งชิงดีแย่งของกันละ
เอาแล้ว แย่งของแย่งของ
เกาะของฉัน
นี่ดีกว่า
เฮ้ยพี่โตพี่โตจะย้ายไม่ได้นะครับ
เอาดาบไปดีกว่า
เหลือให้ด้วย
เอาของไปเลยอ่ะ
เหลือให้ด้วยพวกเราเหลือให้ฉันด้วยเหลือให้ด้วย
นี่ไงหยิบเลยนี่บับบับนี่เป็นไงเจอกระทาม่วงนะ
โอ้ยขิงใหญ่เลยคาถาม่วง
เดี๋ยวเจอกันเจ้าหวีเดี๋ยวเจอกันอ่ะรีต่อแล้วครับเงินผมเยอะครับ
มาเวรวยซะด้วย
อ่ะ up เวล
ใช่
up เวลอ่ะรอดีกว่าเอาดอกเบี้ยนะครับให้สูงสูงรอดีกว่า
มันมีด้วยเหรอดอกเบี้ยล่ะ
นี่ไงดอกเบี้ย
นี่ไงดอกเบี้ย
โอ้เหรอโอ้
มาโอ้โหตัวเขาแน่นมากเฮ้ยคาตามันแถวหลังจะล้วงจะล้วงข้างหลังโอ้โห เรายังไหวอยู่ไหวอยู่แทงเรายัง แทงเรายังได้อยู่นี่แต่ว่าโอ้โห ทนทาน carry ฝั่งนู้นไม่ได้นะครับเราต้องรีบรีนะครับทุกคนเฮ้ยนายตัวนึงโอเค เอาไปเลย power snack ไม่สนใจเกาะเหรอนี่ไม่สนใจ
โอ้โหมานี่เลยแก โดดโดดไปดิโดดนี่นี่
นี่มาเลยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักมวยปล้ำสามตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ
มาเลย เจอนักมวยปล้ำของฉันหน่อยนักมวยปล้ำของฉันนี่ชื่อฟัน
อย่ายอมอย่ายอมทีมอย่ายอมอย่ายอมสู้เขา
โอ้โอ้โห ไม่
โอ้โหโอ้โหมันโดดมันโดดหนีมันโดดหนีมานี่
เรียบร้อยสองดาวเหรอสองดาวตอนนี้มีสองตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราตีคีปป่าก่อนอุ้ยมันกระโดดมาข้างหลังตีทุบ ชุบเออกระเด้งเออนากระเด้งนะครับขอแท้งหนาๆขอแท้งหนาๆเชนมาเฮ้ยจริงมาแล้วอันนี้ซิกไม่เอาขายชุดเกาะนี่ใส่กันนี่เลยนักมวยปั้มอันดับหนึ่งของฉันเฮ้ยป๊อปปี้มาเฮ้ยใส่ป๊อปปี้ไม่ทัน
โอ้แย่แล้วตัวละครพอไหมล่ะเจ้าต่อ
ต้องสลับที่อ่ะป๊อปปี้อยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวค่อยใส่ตาหน้า
โอ้โห
ยิงไปจริงยิงไป ยิง
เราจัดการมันเลยพี่ต่อนี่แน่
เล่นมันเลยแพ้
ไม่ไม่ไหวแล้วเลือดฉันเหลือเท่าไหร่
เหลือเหลือติ่ง
อ่านี้แล้วกันไปเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหนี่โคบุโกะนะครับสองดาว
ไหนได้ตัวอะไรคูโบโกะ
เจ้าต่อมันจะสองดาวทั้งทีมแล้วมาดูดิ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้วาง
เดี๋ยวก่อนพี่ต่อใจเย็นครับพี่พี่เริ่มโหดแล้วนะครับ
เจอแกนนี่นะครับ
มา
มา
เจอแกนนี่อุ้ยจะตบแกนนี่ไหน
ชูตาย
เออ
ไหนดูดิ
ไหวไหมไหวไหม
ชูตายมา
ไหวไหวไหมนี่เจอนักมวยปั้มกัน
ตี
เฮ้ยไหวนะนะเฮ้ยเฮ้ย
ด้วย นี่แน่นักมวยปั้ม
ทำเป็นเล่นเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
มาครับ
เฮ้ยเอาทำเป็น
นะเสริมยามา
มาครับ
เล่นไปได้นะน่ะ
เลย นี่แน่
จากอันดับโลอันดับโลจะที่เท่าไหร่
เร็ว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 นี่แน่นี่เจอบอลโดนี่บอลโด
เฮ้ยเอาแล้วตัวมันเริ่ม
เอาเอาเอา
บอลโด
ถึงแล้ว
ฉันฉันเริ่มสวยแล้ว
บอลโดเก้าอี้ตีหัว
ตบ
นี่แน่
ตบมันตบมัน
บอลโดตบมันบอลโดตบมันนี่แน่
ไม่ทีมฉัน
หลุมเออ
นี่
เหลือตัว
เออ
แน่
เดียวเหลือ
เออนั่นแหละ
บอลโดตบมันแล้วพี่
สองตัวแล้ว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉัน
โอ้โหโดนจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้
เรียบร้อย ไป
ย
โอ้
โอ้
จากที่โลขึ้น
เอะ
เป็นที่ลงโหล
อ่ะตอนนี้
สุดยอดโอ้ว้าวว้าวว้าวว้า
น่าภูมิใจนะที่ลองโหล
ว เฮ้ยอันนี้พูดแบบเข้าข้างเลยนะอุตส่าห์เชียร์เลยนะเนี่ย
แกตัวดีเดี๋ยวฉันจะจัดการแกเฮ้ยฉันจะเอาตัวนี่
เอ้า ผมเชียร์พี่นะครับทำไมพี่พูดจาอย่างเงี้ยครับ
เจอนี่ปะล่ะทีมหมี
ไม่เจอ
นักมวยปั้มหมีเออ
ทีมหมีเหรอ ทีมหมีแต่ฉันเป็นหมี
นี่ไงเจอเจ้าหมีแล้วนะครับ
อ้าวอ้า
เอาแล้ว
วพี่ต่อ เอาปะล่าเอาปะล่าทีเด
เอาปะล่าเอาปะล่า
เอาปะล่าเอาปะล่าเชนเหรอ
ต่อสู้เขาสู้สู้
เอาปะล่า
เชนเหรอ
เอาปะล่านักมวยปั้ม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสวนกลับจังหวะนี้นักมวยปั้มสวนกลับแล้ว
โอ้ โห โอ้โห
นักมวยปั้มนักมวยปั้มนักมวยปั้ม
โอ้โหพี่ต่อทำไมพี่โหดอ่ะครับ
โอ้ยเจ้าต่อแกโหดเกินไปแล้ว
ใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
เฮ้ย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 
บอกแล้วว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมัน
late game late game
เฮ้ย
มาแล้ว
ครับ late game ครับน้องๆ late game ครับ
อะไรอะ อะไรอะ โอ้ โห late game late game หรือ late อะไรครับฮะ
ไปซะ
โอ้โห
โอ้โหแค่ชนะแค่ตาเดียวอะ
กลับบ้านเกิดแกไปซะที่นรก
ฉันไม่กลับหรอกฉันบอกเลยบ้านฉันอยู่นี่
เดี๋ยว นรกเลยเหรอ
บ้านแกอยู่ในป่าเลยแก
อ่ะแล้วบ้านแกอยู่ไหนอะถังขยะเอาครับ
โทษทีบ้านฉันอยู่คฤหาสน์
คฤหาสน์อะไรครับคฤหาสน์หรือหาดอยู่กับหาดเหรอครับ
คฤหาสน์พิศวงด้วย
โอ้โห
โอ้โหน่ากลัวมาเคียว
เข็มขัดอ่ะต้องการเข็มขัด
ไปซื้อดิ
ไม่ให้
เยอะแยะ
เพราะว่าฉันอ่ะกุชชี่เบลโถ
มันเลื้อยเข้ามา
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ตรงไหน
เพราะว่าฉันมีของฉันอะมีหกเจ็ดพันเลยเข็มขัดอะ
เข็มขัดอะไรเข็มขัดลูกเสือดิแก
เข็มขัดยุคเหลือ
เฮ้ยจริงๆฉันสุ่มมาได้ห้าอันเนี่ยเห็นปะล่ะ
ฉันจะไม่เสียเวลากับพวกแกเพราะฉันจะเผด็จศึก
ได้เดี๋ยวก็รู้
ฉันก็ไม่อยากเสียเวลากับแกเหมือนกันแหละ
หมีรวมร่างนะครับนักมวยปั้มหมีหน้ากากนี่ไง
หน้ากากอะไร
หน้ากากเสือหน้ากากหมีมากันเต็มนะครับตอนนี้นี่วางแท้งนะครับเป็นระนาบเดียวกันแต่ถ้าตานี้ฉันโดนนี่ฉันแพ้เลยปะเนี่ยเดี๋ยวลองดูน่าจะไหวอยู่จริงสู้เขาจริงจริงยิงมันเออ นั่นแหละปล่อยให้เจ้า เหล่านักมวยปั้มเนี่ยแทงไปเฮ้ยเชื่อมเออเออ นี่เออชอบการกระแทกมันเนี่ยกระโดดทุ่มกระโดด
โอ้ชอบการกระแทกเห
โอ้โห
ทุ่ม
รอครับฮะ
โอ้โห
โอ้ยทุ่มแบบสุดยอด
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วทุกคนมันเริ่มมาแล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โถ่
มันเริ่ม
โอ้โ
เอ้ย
มาแล้ว
ห
จะขอ refresh นะครับยาวๆสุ่มหุยบรัมนี่
บรัม
นี่โชว์แก๊งนักมวยปั้มเจอทีมหมีหน่อย
โอ้โหมาเถอะพี่ถ้าพี่อาจจะไม่ได้ลองโหลผมอาจจะตบพี่ทีเดียวลงหลุมเลยก็ได้นะครับ
โอ้โห
แต่พวกแก
โอ้โห
พี่ก็โหดเกิน
พวกแกไม่มีทางที่จะสู้นักมวยปั้มชั้นนำของโลกได้
พี่ พี่ใจเย็นพี่
อืมโลกหน้าดิ
ผม ผมอาจจะตบพี่ลงโหลก็ได้นะครับพี่ต่อ
โลกหน้า
ก็ดูซะก่อนครับน้องๆดูดีเป็นไง
ครับลุงลุงผมไม่เรียกพี่แล้วผมเรียกพี่ว่าลุงเลย
ลุงอะไร อายุน้อยอยู่
น้อยหรือเหลือน้อยเอาดีๆ
เลือดฉันเนี่ยเหลือน้อย
เลือดแกมันป้อแป้กันเหรอ
ทิ้งใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเอาเกาะหน้ากากเสือมานะครับหน้ากากเสือ
แล้วหน้ากากหมีมีปะครับ
หน้ากากหมีก็มีเนี่ยหน้ากากหมีเราจะเบียวขั้นสุดนะครับหน้ากากเสือนี้อันนี้ละกันเอาไปใส่กับตัวนี้โอเค วาง ปึ๊บแล้วก็เอ้ยมันโดมาอีกตัวหนึ่งตอนนี้คือตัวละครเต็มหมดแล้วทุกคนเยอะมาก refresh refresh
อ้าวสวัสดีเจ้าต่อมา
โอ้ยแกดี้เจอแกดี้
เอาเจอแกนนี
หูฉีเลยมวยถูกคู่คนดูถูกใจอย่าบอกเลยคู่เนี้ย
่ แต่แกนี่อ่ะถูกจัด
ถูกจัดโอ้ยมา
นี่
ราคา
ดู
แกดี้คิดจะสู้กับฉันเหรอตอนเนี้ย
ครับ
ใช่
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วทีม
เอาเอาเอา
โอ้พี่โตเริ่มโหด
เขาแข็งแล้วนะ
อุ้ยตายแล้วเจ้า
แล้วไม่ได้ไม่น่า
โหดเกิน
ต่อ
เชื่อเลยนะ
โหดนะโหดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันแก๊งมวยปั้มดิโอ้โห
โอ้ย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  โอ้โหนี่มาด้วย
จับสแลมแน่
โอ้โห
สมาคม
แกไอ้เหลือแน่
ดูดิดูจับทุ่มแก๊งมวยจับทุ่ม
แก๊งมวยปั้มจับทุ่มนะครับจับทุ่ม
โอ้โห เดี๋ยวพี่ทำไมตัวพี่มันเป็นตัวแข็งๆหนาๆพี่ต่อฮะพี่เล่นอะไรอ่ะพี่
ก็ใช่ไงก็ก็ late game ไงก็บอกแล้วโถ
ฮะ โอ้ late game มันน่ากลัวต้นเกมพี่นี่เกือบร่วงแล้วเนี่ย
อ่าเลดเกม
แถวบ้านเลยเกือบดับแต่กลับมาได้
แน่นอนฉันขายนี่ดีกว่าเชนเอาไปก่อนออกไปก่อน
แกอาจจะเจอฉันแล้วแกอาจจะร่วงก็ได้เจ้าต่อ
ตอนนี้มีเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ว่าไม่ได้ refresh เลยอะ
เอาแล้วเอาแล้วมาดิ
ไม่ได้ refresh ด้วย
บอดี้บาบอดี้บาบอดี้บา
มาดิเจ้าต่อเจ้าต่อเหรอเจ้าต่อเหรอตัวชั้นสามดาวสองตัวนะเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้ มาเด้ มาเด้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่กลัวแล้วครับพี่ใจเย็นนะครับพี่
กลัวอะไรฮะไม่มีคำว่า
ลาก่อนลาก่อน
พี่ครับพี่ผมก็ทำงานอยู่กับพี่นะพี่ผมอยู่กับพี่ตลอดนะพี่ใจเย็นนะพี่
กลัว
ลาก่อน
เออแกอยู่อะไรอ่ะอยู่เป็นหกข้าง
เอาหิวมาดิ
หุย
แค่ดิ
กลัวที่ไหนเว้ย
ฮิวรัวมาก
มันจับเวียงเออ
เรียบร้อยโถ ไหนดูอันดับสิ
แกอยู่เป็นหกข้างแค่เหรอฮะ
เฮ้ยเจ้าหมี อันดับหนึ่งอ่ะ
Oh my god.
อ้าวก็ใช่ครับผมที่หนึ่งครับแล้วพี่ที่อะไรอ่ะครับที่โล
ก็ที่โหล <laughs> ขายดีกว่านี่
ที่ ที่โลไม่ไหว โอ้เต็มใจจะเป็นที่ลองโล
งงมาก
โอ้โห
ไหนมีนักมวยปั้มผมอยากตบหน้ากากเสือหน้ากากเสืออยู่ไหนอะฮะ
ขายก่อน
อยากตื้มหน้ากากเสือฮะปีศาจสีเหลืองอะไอ้เจ้าปีศาจสีเหลืองหลายอยากตื้มอะ
มาได้มาได้เจอป๊อปปี้หน่อยป๊อปปี้สองดาวแล้วนะ
ไหนป๊อปปี้สองดาวเหรอป๊อปปี้เหรอฮะ
ใช่ป๊อปปี้สองดาว
อยากโดนอะ อยากโดนคอนป๊อปปี้จังเลยอะอยากโดนเหวี่ยงอะพี่ผมอยากโดนมากเลยอะอยากแบบอยากอยากอยากตบอะ
ได้ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
อยาก เต็มเต็มอะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับนี่
อยากโดนเหวี่ยงอะพี่ โอ้โห มามา
เรียบร้อยเป็นไง ดูการเต้นของแบบนักมวยปล้ำแต่ละคนโอ้โหเฮฮากันจัดๆ
มันเต้นยังไงอะมันยกแขนได้อะดูมีแต่กล้ามไอ้พวกมนุษย์กล้าม
เป็นไงอยู่
โอ้ top four
อยู่ top สี่แล้วโถเอ
โอ้โห อยู่ top สี่ด้วยอะ
้ย แต่ตอนเรียนไม่เคย top สี่เลยนะ
แกก็ top สี่ฉันก็ top สี่นะนับจากข้างหลัง
นับจากข้างหลังอะ top เลยอันนี้ละกันเอาให้จริง
เอานี้ละกันนี่จะเอาอันนี้ดู
โอ้โหดาบดุดันเลยเหรอดาบดุดันเลยเหรอ
นี่ นี่ ดูดันไม่เกรงใจใคร
อันนี้ใส่ให้จริงเลยดีเพิ่มมาตอนนี้เรารวมร่างก่อน มันโดเหรอหุย มาแล้วนักมวยปั้มสามดาวโอ้โหดรมันโด
โอ้โห อ้าวพี่โตโอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรตัวมันใหญ่จัง เฮ้ย
โอ้ยตัวบักเอฟเลย
เฮ้ยโอ้ตัวแบบนี้อะพี่
ตัวเบลเลอร์เลยสามดาวเนี่ย
ไม่ไม่พี่พี่พี่โอ้โหอะไรเนี่ย
ก็คือนักกล้ามนี่คือ
โอ้ยอยาก
train มาอย่างดีครับ
นักกล้ามเหรอฮะโอ้มีแต่กล้ามมาดูดิมีแต่กล้ามอะ
train มาอย่างดีครับ
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอดาเลียสเดี๋ยวก่อน
นี่ไงดาเลียส
โอ้ โอ้ไม่
ลาก่อนนะครับ
ไอ้ลิง
ไม่ต้องเจอหรอกดาเลียสแกน่าจะไม่ได้เจอแล้วล่ะชาติเนี้ยไม่ได้เจอฉันแล้วล่ะ
ไอ้ลิง เออแกไปลงนรกเลย
ฉันขอ refresh ก่อนตอนนี้เงินมีร้อยเจ็ดสิบไม่ได้ใช้เลยทุกคน <laughs> เออ
แกใช้บ้างก็ได้นะบางที
เออเอ้ยทิ้งมาโอเคเฮ้ย up level ไปก่อน
อ้าวเจอใครครับเนี่ย
มาเด้เลเวลเก้าแล้ว
มาเลยครับนี่ดูดาเลียสฉันด้วยเลือดเป็นบาร์โค้ดนี่
โอ้โหนี่ดาเลียสเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยแปลกๆเฮ้ยแปลกๆละ
ดาเลียส
ใช่ดาเลียสรอดแต่ที่เหลือม่อง
หน้ากากเสือ
เฮ้ยแกเลือกเอาเก้าอี้โอ้ยอย่าเวียงเวียนหัว
หน้ากากเสือเหวียงเวียงเวียงเวียง
เวียงเวียงนั่นแหละ
โอ้โห
หมุนหมุนหมุน
เวียง
โอ้โหดาเลียส
นั่นแหละ
เวียง
ดาเลียส
ไปจ้าไปเลยจ้าด่าลิงนี่
โอ้ยเวียงเวียงอย่า
ด่า
นี่
เวียงเวียนหัว
ลิโดนแล้วนี่อย่าทุบทุบ
อ่า
เรียบร้อยนี่เหรอดาเลียสอุ้ยมาบรามบรามมาแล้วตอนนี้เราเลเวลเก้าเราใส่ตัวละครได้อีกนี่ละกันเราเป็นแก๊งนักมวยปล้ำตอนนี้นาเราสองดาวนะครับเราจะรวมให้ได้สามดาวไม่รู้จะได้หรือเปล่าจิงมา โอเคจิงมาตรงนี้ บอริแบร์อีกตัวหนึ่ง refresh หาป๊อปปี้เหรอป๊อปปี้อีกตัวหนึ่งเก็บ item ก่อนความเร็วเหรอเพิ่มความเร็วในการโจมตี
ความเร็วเป็นของปีศาจแต่พี่ต่อปีโป้
ปีโป้แหละ
ย่อย
หิวเหรอหิวเหรอ
เอ๊ะป๊อปปี้เหรอเดี๋ยวนะเอาป๊อปปี้มาลุยกันหน่อยฟืบอู้ชุบ สู้เขาให้ได้ อุ้ยตอนนี้คือเลือดหนามากๆอ่ะดูดินักมวยปล้ำของฉัน
โอ้โหฝั่งเขาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแป๊บเดียว
โอ้โห
โอ้ดูดิ
ตุยเลยอ่ะ
กระดิกนมโชว์นักมวยปล้ำกระดิก
โอ้โห
เด้งนม
โอ้โห
นม
เด้ง
โอ้ยังคุณปั้มกระดิกนมโชว์อ่ะ
นมเด้งดึงเลย
ดูดิ
แกไม่ต้อง reroll ก็ได้แก
ดิ
reset
อ่าวะตอนเนี้ยวอรีแบร์ของฉันน่ะนักมวยปล้ำของฉันเนี่ยสามดาวแล้วนะจ๊ะ
สามดาวเลยเหรอ
สามดาวสองตัว แล้ว
โอ
Oh my god.
หน้ากากนักมวยปล้ำของฉันโอ้ยเจ้าหม
้ อ้าวพี่ต่อ
ี
อ้าวเขาเจอกันแล้วสองคนนี้
เจอกันอีกแล้วปุ๊บปับ่ตะหยอด
อ้าวยังไงอะพี
โชว์คิดว่าใส่ชุด
ค่ะ
โอ้โห
ก่อใส่ของเต็มๆแต่สู้ได้หรอกระเด็นกระเด็นออกนอกแบบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอดาเลียสผมอะบอกเลย
กระ กระเด็นออกนอกแบบเลยอ่ะเห็นว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่เจอดาเลีย
เห็น
ชัดเต็มสองตา
สอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
แป๊บเดียว
กระเด็นออกนอกแบบ
โอ้ไม่
หาวะ
คนหรือผีเนี่ย
คนอ่ามีเงิน refresh ไปเฮ้ยมาแล้ว ชึบ โอเคอ่ะเก็บไว้
ไม่ดีไม่ดีเชื่อผมอย่าเอามาลงเลย
เก็บไว้เก็บไว้อันนี้ มาอันนี้ไว้ นี่ไว้ตรงนี้อ่ะเหลือใครอ่ะ
อ้าว
เอาจะเป็นศึกสุดท้ายหรือเปล่าสองคนนี้
อ้าว
อ๋อศึก
อ้าว
ยังไง
สุดท้ายได้เลย
อะไรเนี่ยฮะ
เอาแล้วสุดท้าย
ยังไง
มวยมวยมวยปั้มหรอมวยปั้มหรอฮะ นี่แน่มวยปั้มหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมวยปั้ม
เสียใจด้วยเสียใจ
เดี๋ยว
หรอ
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แน่
เสียใจ
เดี๋ยว
ซ้ำ
ด้วย
เดี๋ยวไม่ดีแล้วหมี
ซ้ำซ้ำให้หมดเฮ้ย
แป๊บเดียวเองโอ้
เรียบร้อย
ย
เข้าใจยังว่าหน้ากากเสือเป็นยังไง เข้าใจยัง
หน้ากากเสือก็เป็นเสือเป็นแมวเป็นลูกแมวตัวหนึ่งอะ
ไม่ เสือไม่ควรอยู่ในถ้ำ
กลับถ้ำเสือไปเถอะ ไอองค์กรถ้ำเสือบ้าบอยอะ
อ่ะทุกคนใครอยากจะมาเบียวๆแบบเราเนี่ยสายอนิเมะหรือว่าสายมวยปล้ำก็มาเล่นกันได้นะครับ Teamfight Tactics หรือว่า ที เอฟ ที นั่นเองของ พี ซี นะครับ ใครอยากเล่นบนมือถือเนี่ยก็มี Golden Spatula นะครับ โหลดกันเยอะๆนะใต้คลิปนี้เลยทุกคนเรามาเบียวกัน